มาถึงเรื่องสำคัญเรื่องที่กำลังเป็นกระแสขณะนี้ครับพระอาจารย์ครับเรื่องของจตุคามรามเทพครับพระอาจารย์คงได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้มาพระอาจารย์มีคำสอนอย่างไรบ้างครับชาวพุทธจะมองเรื่องนี้อย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์ครับ
เป็นกระแส
สำรวจก่อนในในเสื้อคุณต๊อดไม่มีนะ
ไม่มีครับผม
คุณหนูไม่มีนะ
ผมอาจจะซ่อนไว้ก็ได้ครับ
แต่ทีมงานเต็มเลยครับอาจารย์ครับ
ตากล้องมีทุกคนครับ
มีทุกคนนะ
ครับ
อาตมาเดี๋ยวกลับวัตถุนะ
ครับ
คือก่อนที่จะพูดเรื่องนี้เนี่ยอาตมาต้องบอกก่อนว่าอาตมาไม่ได้ไม่ได้แสดงความเห็นนะ
ครับ
อาตมากำลังจะให้ความรู้
ครับอ่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจให้ตรงกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าฝั่งนั้นชอบแล้วฝั่งนั้นไม่ชอบ
ไม่ใช่เรื่องของฝั่ง
อาตมาไม่ได้พูดว่า
อันนี้เป็นการให้ความรู้
ฝั่งโน้นชอบฝั่งนี้ไม่ชอบอาตมาเข้าข้างฝั่งที่ไม่ชอบหรือเชียร์ฝั่งที่ชอบไม่ใช่
ครับ
อาตมาไม่พูดถึงความรู้สึกและและจะไม่ให้ความเห็นในเรื่องจตุคาม
ครับผม
ครับ
อาตมาอยากจะให้ความรู้
ครับ
ครับ
ฉะนั้นอย่าเอาอาตมาไปเป็นฝักเป็นฝ่าย
ครับ
อาตมาไม่ใช่พวกปฏิกิริยานะ
อืม
ไม่ใช่ reaction แต่อาตมาเป็นพวก response คือเข้าอกเข้าใจแล้วมาพูดกันด้วยเหตุด้วยผลจริง
ครับ
ครับ
ๆว่าไปยังไงมายังไงสังคมไทยจึง อาตมาอาตมาเรียกว่าคนไทยจำนวนมากตอนนี้เป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาท
จึงเป็นอย่างนี้ ยังไงครับ
หมายความว่า
จตุคามมันหนัก
อ๋อ ครับ
ใช่ไหม
แต่ผมไปถามคนที่เขาบอกไม่หนักครับ
คือถ้าเรามีศรัทธานะแบกโลกไว้ทั้งใบก็ไม่
ก็ไม่หนักเออ
ใช่ครับ
แบกพรรคไว้ทั้งพรรคก็ไม่หนัก
ครับ
แต่คำถามคือเราใช้ศรัทธาถูกต้องไหม
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเรื่องจะต้องคุย
ครับ
ก่อนอื่นขอประกาศจุดยืนให้ชัดว่าอาตมาภาพไม่ได้ไม่ได้เชียร์แล้วก็ไม่ได้ซ้ำ
ครับ
อาตมาอยากจะพูดว่าในเรื่องจตุคามเนี่ยเรามามองกันในฐานะนักวิชาการว่า เป็นไปยังไงเป็นมายังไงมันถึงมาอยู่ตรงนี้
ครับ
อาตมาวิเคราะห์ และเขียนทฤษฎีของจตุคามรามเทพเอาไว้
ครับ
อ๋อครับท่านเขียนไว้ในหนังสือแล้วครับ
นะ เขียนไว้ในหนังสือ
ครับ
อาตมาบอกว่าปรากฏการณ์จตุคามรามเทพ fever เนี่ยเกิดจากวิกฤตการเมือง การเมืองวิกฤต
ครับผม
เศรษฐกิจชะลอตัว
ครับ
กลัวระเบิดผู้ก่อการร้าย
ครับ
กลายเป็นจตุคามรามเทพ fever
ถามว่าจริงไหมจริงครับจริงหมด
จริง
จริงไหม
เลยครับ
จริงทุกทุกข้อที่พระอาจารย์กล่าวมาถูกต้องเลยครับ
ทุกข้อนะ
ครับ
อันนี้เป็นการวิเคราะห์แบบหยาบๆยังไม่ได้เอาอริยสัจสี่มาวิเคราะห์
ครับ
ถ้าวิเคราะห์ด้วยอริยสัจสี่อาตมาเขียนอีกสมการหนึ่ง
ครับ
จตุคามรามเทพ fever เกิดขึ้นจาก หนึ่งบริโภคนิยม
ครับ
สองอวิชชา
ครับ
สามเกจิอาจารย์
ครับ
ใช่ครับ
สี่ marketing
อืม
การตลาด
ครับ
ห้าสื่อมวลชน
อืม
องค์ประกอบทั้งห้านี้มารวมกันจึงก่อให้เกิดกระแสจตุคามรามเทพ fever
ครับ
เพราะฉะนั้นกระแสจตุคามรามเทพ fever นี้ไม่ใช่กระแสของการเรียกร้องต้องการที่พึ่งในภาวะปกติ
อืม
แต่เป็นกระแสของการเรียกร้องต้องการที่พึ่งซึ่งเป็นสัญญา หรือเป็นสัญญาณสะท้อนว่าสังคมไทยกำลังขาดอะไรมโหฬารเลย เวลาเราเห็นคนแขวนจตุคามเราอย่าไปซ้ำอย่าไปว่าเขา อย่าไปว่าอย่างนั้น
แล้วอย่าไปขอด้วย
เจริญพรมองลึกๆสิ
สงสารเขา
เจริญพร
เขาขอกันใครเจอใครขอกันไปขอกันมาอยู่เนี่ย
แต่มาไปต่างประเทศมาลงสุวรรณภูมิวิ่งเข้ามาขอเลย
ครับ
เดชะบุญว่าไม่มีมาด้วย
ครับ
ดังนั้นเวลาเราเห็นคนแขวนจตุคาม
ครับผม
คุณอย่าไปมองเห็นแค่จตุคามรามเทพซึ่งเป็นของจริง คุณวิเคราะห์ลึกเข้าไปเห็นความจริงที่อยู่เบื้องหลังของจริงได้ไหม
ครับ
ถ้าเราวิเคราะห์ให้ลึกเข้าไปจนกระทั่งว่าเห็นความจริงที่อยู่หลังของจริง เราฉลาดแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปตำหนิคนแขวนจตุคามรามเทพ
ครับ
แขวนกันเลยเต็มบ้านเต็มเมืองนั้นคือวัตถุสำหรับศึกษาสำหรับเรียนรู้
ครับ
เราเติบโตได้ เราเรียนรู้ได้จากการที่เราเห็นความวิปลาสคลาดเคลื่อนต่างๆของผู้คนร่วมสังคม
ครับ
ถ้าเราใช้ปัญญาเราไม่มีช่องให้ด่าใครเลยเราจะเห็นแต่ว่าโอ้นี่เราสามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นปัญญาได้ทั้งหมด
อืม
อย่างที่อาตมาเขียนเป็นทฤษฎีนะบริโภคนิยมคืออะไรก็คือลัทธิหรือระบบความคิดความเชื่อที่ว่าถ้าเรามีความมั่งคั่งพรั่งพร้อมในทางวัตถุมากที่สุดนั่นคือคำตอบของชีวิต ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราถูกอัดด้วยบริโภคนิยม
ใช่ครับ
เชื่อว่าถ้าเรารวยถ้าเรามั่งคั่งถ้าเราพรั่งพร้อมที่สุดนี่นั่นคือประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วคนไทยวิ่งเข้าหาความมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาล
ครับ
รวยเป็นคำตอบของทุกอย่างของ
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
ตัวเลขตัวเลขกลายเป็นเครื่องตัดสินว่าคนจะมีหรือคนจะจน
ถูกต้อง
จึงมีรุ่นรวยต่างๆ
เจริญพร
มาตลอดครับ
รุ่นต่างๆถูกออกแบบมา
จะมีคำว่ารวยอยู่ในนั้นอ่ะ
ถูกออกแบบมาเพื่อสนองวัตบริโภคนิยม
ครับ
ครับ
บริโภคนิยมนำไปเชื่อมโยงกับคำว่ารวยรวยไม่รู้จบรวยไม่มีเหตุผล
ครับ
พ่อให้ลูกรวยไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ
อันนี้สะท้อนบริโภคนิยมชัดเจน
ครับ
ทีนี้พอบริโภคนิยมเนี่ยครอบลงมาบนสังคมไทยเต็มรูปแบบ แต่อยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยรถของบริโภคนิยมเกิดอุบัติเหตุโครม สะดุดเลย ผู้นำแนวคิดในบริโภคนิยมนี้ไม่อยู่แล้วคนไทยอารมณ์ค้างมากเลยอยากรวยแล้วไม่ได้รวย
เศรษฐกิจ อืม
มองหาทางลัดว่าใครจะมาทำให้รวย
ครับ
บังเอิญจตุคามรามเทพก็มีอยู่แล้วมีปรัชญาเดียวกันกับลัทธิบริโภคนิยม
ครับ
คือ มีแล้วรวย
ครับ
คนก็วิ่งไปหาอัศวินคือจตุคามรามเทพ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นมีบริโภคนิยมแล้วก็เข้าไปสู่เหตุปัจจัยประการที่สองคืออะไรคืออวิชชา
ครับ
สังคมไทยขาดขาดความรู้มาก
ครับผม
พระสงฆ์ก็ขาดความรู้
ครับ
ชาวบ้านก็ขาดความรู้
ครับ
ผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองก็ขาดความรู้ในฐานะพระอาตมาขอพูดอย่างตรงไปตรงมา อย่างนี้แหละ
ครับ
คือพอเราขาดความรู้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าอะไรคือสรณะที่พึ่งของเรา
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธถ้าคุณยังบอกตัวเองว่าคุณเป็นชาวพุทธสรณะของคุณคือพระพุทธคือพระธรรมคือพระสงฆ์
ครับ
ใช่ไหม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ถูกต้องอันนี้คือคือหลักการแห่งความรู้ไม่ใช่อาตมามาดูถูกใครนะ
ครับ
นี่คือความรู้แท้ๆแต่พอเราไม่รู้อย่างนี้ปุ๊บเราเที่ยวไปหยิบจับเอาอะไรมาเป็นสรณะก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายจตุคามรามเทพเป็นส่วนหนึ่งของสรณะซึ่งเรานำเข้าและบางครั้งก็เป็นสรณะที่เราผลิตกันเองภายในประเทศด้วย
ครับ
นี่คือศักยภาพพิเศษของสังคมไทย นำเข้าที่พึ่ง
สร้างขึ้นมาเองได้ด้วย
นำเข้าที่พึ่งจากต่างประเทศก็ได้
ครับ
ถ้าที่พึ่งจากต่างประเทศเอาเทรนแล้วสร้างขึ้นมาเองก็ได้
ครับ
ให้ in trend ใหม่
ครับใช่
เห็นไหมอันนี้คือวิชาเราไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร
ครับ
สรณะของเราคืออะไรที่พึ่งที่แท้จริงของเราคืออะไรเราลืมกันไปแล้วนี่คือวิชาประเด็นต่อมาคือเกจิอาจารย์
ครับ
เกจิอาจารย์นี่เราอย่าไปตำหนิท่านว่าท่านทำอะไรเนี่ยดูซิใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่าอย่าไปตำหนิท่าน
ครับ
เราต้องเคารพท่านในฐานะที่ท่านเป็นพระสงฆ์
ครับ
แต่ทำไมเกจิอาจารย์เนี่ยจึงช่วยกันทำจตุคามรามเทพ
ครับ
จนดูเสมือนหนึ่งว่านั่นเป็นงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ครับ
ปลูกเสกแทบล้มประดาตายเหงื่อ ออกเม็ดเท่ามาแวงมะเขือนะ
ครับ
แล้วถามว่านั่นเป็นความเหนื่อยที่มีผลต่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาหรือไม่
อืม
ตอบอย่างตรงไปตรงมาตามทัศนะของพุทธศาสนาอาตมาบอกเลยว่านั่นไม่ใช่การเผยแผ่พระพุทธศาสนา
อืม
แต่นั่นคือการดิสเครดิตพระพุทธเจ้า
อืม
นั่นคือการพาพระพุทธศาสนาออกไปจากจิตจากใจของคนไทย
ครับ
มีปัญญาชนจำนวนมากมีวัยรุ่นมหาศาลที่เขาได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี
ครับ
เขาเห็นภาพพระเกจิอาจารย์ไปปลุกเสกแล้วเขาบอกว่าฟังแล้วดูแล้วไม่ make sense คำนี้เป็นคำที่วัยรุ่นรุ่นใหม่เขาใช้ทั่วไปไม่ make sense ก็หมายความว่ามันอธิบายด้วยเหตุด้วยผลไม่ได้
ครับ
ถ้าพระเกจิอาจารย์ยังยังมีพฤติกรรมอย่างนี้อยู่นะถ้าหนูไม่นับถือท่านอย่าว่าหนูนะ
อืม
เพราะเด็กเหล่านี้เขาได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี
ครับ
ใช่ไหมเขาสามารถอธิบายด้วยเหตุด้วยผลเขารู้แล้วว่าในโลกนี้มีแรงกี่แรงอ่ะ
แล้วจะเถียงเขาก็เถียงไม่ถูกด้วยนะครับเพราะเขาพูดถูก
เขามีสิทธิ์ที่จะใช้วิจารณญาณและถ้าเขาใช้วิจารณญาณแล้วต่อไปเขาปฏิเสธศาสนาจากการที่ท่านเผยแผ่ศาสนาเพราะไม่มีระบบเหตุผลมารองรับอย่าไปว่าคนรุ่นใหม่
ครับ
แต่นั้นถามว่าเป็นความผิดของพระเกจิอาจารย์หรือไม่ไม่ใช่
อืม
เราต้องไปมองว่าก่อนพระเกจิอาจารย์จะมาเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านเป็นใคร
อืม
ท่านเป็นชาวบ้านเป็นคนของรัฐ
ครับ
ถ้ารัฐไม่สามารถบริหารจัดการให้ประชาชนคนไทยได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง
ครับ
ท่านเป็นผู้ที่ได้การศึกษา
ครับ
เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาถ้าองค์กรสงฆ์ไม่สามารถจัดการศึกษาให้ท่านได้เรียนรู้ธรรมะที่ถูกต้อง
ครับ
ท่านกลายเป็นพระที่ด้อยการศึกษา
ครับ
เป็นความผิดของใครถ้ารัฐไม่สามารถบริการทางการศึกษาให้ประชาชนของตัวเองให้มีการศึกษาได้เป็นความผิดของรัฐ
ครับ
ครับ
ถ้าสถาบันสงฆ์ไม่สามารถแนะนำพร่ำสอนให้คนของตัวเองมีการศึกษาไม่รู้ว่าพระธรรมวินัยคืออะไรเป็นความผิดของสถาบันสงฆ์
ครับ
พระเกจิอาจารย์เสมอกับเป็นเหยื่อของระบบการศึกษาที่ง่อยเปลี้ยเสียขาของสังคมไทย
ครับ
พระสงฆ์นี่ลำบากมาก
ครับ
คือคนทั้งแผ่นดินยอมให้หมดเลย
อืม
ผู้ที่สูงที่สุดในแผ่นดินคือสถาบันกษัตริย์
ครับ
พูดง่ายๆว่าในหลวง
ครับ
ครับ
กราบพระสงฆ์
ครับ
นายกรัฐมนตรีกราบพระสงฆ์
ครับ
ใช่ครับ
นักการเมืองกราบพระสงฆ์
ครับ
นักธุรกิจกราบพระสงฆ์
ครับ
ซูเปอร์สตาร์กราบพระสงฆ์
ครับ
คุณดูคุณต๊อดกราบพระสงฆ์
ครับ
ครับ
เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่โสเภณีกราบพระสงฆ์ชาวไร่ชาวนากราบพระสงฆ์
ครับ
ใช่ครับ
ทุกชนชั้นในสังคมไทยยอมรับให้พระสงฆ์เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณโดยไม่ถามถึงเงื่อนไข
อืม
พระทุกรูปเมื่อบวชปุ๊บมีสถานภาพพิเศษคือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
ครับ
คำถามก็คือถ้าผู้นำทางจิตวิญญาณได้การศึกษาซึ่งเป็นผลมาจากระบบการศึกษาที่บกพร่องไม่ใช่ความผิดของท่าน
เพราะท่านไม่รู้
เพราะท่านไม่รู้
กลายเป็นความผิดของระบบ
เป็นความผิดของระบบเป็นความผิดของเหตุปัจจัย
ครับ
ทีนี้เราปล่อยให้คนคนได้การศึกษาเนี่ย
มาเป็นผู้นำจิตวิญญาณ
มาเป็นผู้นำประเทศไทย
อืม
เห็นอนาคตสังคมไทยไหม
เห็นชัดเจน
เห็นชัดเจนไหมว่าจะไปทางไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปตำหนิพระเกจิอาจารย์ท่านเสมอเป็นผลพวงของระบบการบริหารจัดการทางด้านการศึกษาของรัฐและคณะสงฆ์ที่ยังไม่เข้มแข็ง
ครับ
จากคณะสงฆ์ก็ยังมีอะไรประเด็นต่อมาก็คือ
สามละ
เอ่อ marketing
marketing แล้วก็สื่อมวลชน
การตลาด
คือคือมันคือการตลาดนี่มองเห็นช่องว่างตรงนี้
ครับ
มองเห็นช่องว่างตรงนี้ก็เลยเอา เอาการวางยุทธศาสตร์มา
ครับ
เข้ามาช่วยวางยุทธศาสตร์ทำโฆษณาทำกิมมิคของเล่นขายอะไรเยอะได้ส่งเสริมการตลาดสารพัดเลย
ครับ
ซึ่งอาตมาภาพดูเหตุการณ์แล้วอาตมาก็รู้รู้แล้วว่าการตลาดกำลังทำในสิ่งซึ่งขัดแย้งกับจริยธรรมของตัวเองแล้ว
อืม
คุณไม่ได้แค่ขายของแล้วนาทีนี้คุณกำลังแถมอย่างหนึ่งให้คนไทย กำลังมอมเมาประชาชนด้วย
อืม
ครับ
นักการตลาดทั้งหลายต้องถามตัวเองแล้วนะคุณได้เงินแต่สังคมไทยเนี่ย
ได้อะไร
ได้อะไรขึ้นมาบ้าง
ครับ
คุณได้เงินมหาศาลเลยแต่ว่ามองดูเพื่อนร่วมสังคมของคุณสิ ง่อยเปลี้ยเสียขากันหมดแล้วทางสติปัญญา
ครับ
คุณอยากจะอยู่ในสังคมอย่างนี้ต่อไปไหม คุณเก่งคนเดียวในประเทศ ไม่มีประชาชนมาเป็นเพื่อนหรือให้ปกครองคุณเป็นผู้นำได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือคือปัญหาของการตลาด อาตมาอยากจะบอกว่าการตลาดไม่ใช่ไม่ดี การตลาดไม่ดีไม่ชั่วในตัวเองเหมือนธนบัตร
ครับ
ไม่ดีไม่ชั่วในตัวเองขึ้นอยู่กับว่าธนบัตรนั้นอยู่ในมือใคร
ครับ
การตลาดเช่นเดียวกันไม่ดีไม่ชั่วในตัวเองขึ้นอยู่กับว่ารับใช้อะไร
ครับ
ท่านพุทธทาสก็ใช้การตลาดหนังสือชุดใหญ่ของท่านตั้งตั้งชื่อว่าธรรมโคตร
ครับ
คือคำว่าธรรมโฆษณานั่นเอง
ครับ
ใช่ครับ
ท่านพุทธทาสยังใช้การตลาดดังนั้นถ้าเราใช้การตลาดให้เป็น สังคมได้ประโยชน์มหาศาล อาตมาคิดอย่างนี้ว่าถ้าถ้าคนไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ
ครับ
ถ้าพระสงฆ์ไทยจำนวนมาก เอาศักยภาพทางการตลาดที่เราเอามาทุ่มให้กับการโฆษณาจตุคามทุกวันนี้นะ
ครับ
เม็ดเงิน สองหมื่นสองพัน กว่าล้านเนี่ยนะ
ครับ
เอาศักยภาพทางการตลาดที่คนช่วยกันบูมจตุคามนี้มาบูมพระพุทธศาสนาเนื้อแท้
โอ้โห
สังคมไทยจะเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลกเพราะมันพิสูจน์แล้วว่าการตลาดมีพลัง
ครับ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือ สื่อมวลชน
ครับ
ครับ
การตลาดเนี่ย เก่งก็จริงแต่ทำอะไรไม่ได้มากถ้าไม่มีมือไม้คือสื่อมวลชน
ครับ
สื่อมวลชนหมายถึงสื่อทุกรูปแบบเลยไม่ใช่เฉพาะหนังสือพิมพ์แต่หมายความว่าช่องทางในการสื่อสารทุกรูปแบบนั่นคือสื่อมวลชนทั้งหมด
ครับ
สังคมไทยมีสื่อมวลชนไม่น้อยไปกว่าอเมริกาไม่น้อยไปกว่าอังกฤษไม่น้อยไปกว่าฝรั่งเศสเขามีอะไรเรามีทุกอย่าง
ครับ ครับ
แต่คำถามคือสื่อมวลชน ทำอะไรในปรากฏการณ์จตุคามรามเทพ อาตมาอยากจะบอกว่าณเวลานี้สื่อมวลชนจำนวนไม่น้อยซึ่งไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะแต่มาใช้คำว่าไม่น้อยนะ
ครับผม
ครับครับ
ต้องแยกให้ชัดๆนะ
ครับ
ครับ
สื่อมวลชนจำนวนไม่น้อย ทุกวันนี้หลงลืมอาชีวปฏิญาณ คำว่าอาชีวปฏิญาณเป็นคำสำคัญมากของสื่อมวลชนไทยคือคำว่าจรรยาบรรณของวิชาชีพ
ครับ
สื่อมวลชนที่ดีต้องเป็นปัญญาชนด้วย
ครับ
คุณต้องรู้ว่าอะไรควรสื่อหรืออะไรไม่ควรสื่อไปถึงประชาชน
ครับ
ถ้าเราเอาสิ่งที่ไม่ควรสื่อไปสื่อถึงประชาชนจากสื่อมวลชนกลายเป็นสื่อมอมชน
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือก่อให้เกิดกระแสจตุคามรามเทพ fever เนี่ยอาตมาถึงบอกไงว่ามันไม่ใช่การเรียกร้องต้องการที่พึ่งในภาวะปกติ แท้ที่จริงสังคมไทยไม่ได้ขาดที่พึ่ง สิ่งที่เราขาดจริงๆคือขาดสภาพคล่องทางการเงิน เท่านั้นเอง จตุคามรามเทพเองถ้าท่านรู้ท่านคงเสียใจนะ ท่านเองก็ตกเป็นเหยื่อ ท่านเป็นเหยื่อของบริโภคนิยมท่านเป็นเหยื่อของนักการตลาด
พระอาจารย์มีมีคนพูดถึงพื้นฐานบางอย่างว่าพุทธศาสนาสอนให้พึ่งตนเอง แต่แต่สิ่งอภินิหารเนี่ยเราพึ่งคนอื่น มันเหมือนกับว่าสบายกว่าจึงถูกสร้างให้ให้ให้เกิดขึ้นง่ายกว่าจึงถูกนิยมนับถือได้ง่ายกว่าหรือไม่เพราะว่าพึ่งตนเองผมคิดว่าผมเป็นคนอับจนปัญญาอับจนโอกาสอับจนความรู้อับจนเงินทอง
เจริญพร
แล้วเมื่อไหร่
ผมจึงต้องพึ่งผู้อื่น
อืม
แต่พุทธศาสนาดันบอกให้ผมพึ่งตนเองผมเลยนับถืออันนู้นง่ายกว่า
เจริญพร
แล้วถ้าฟลุกอธิษฐานครั้งหนึ่งแล้วได้อะไรสักอย่างคราวนี้ยาวเลยเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ก็ก็มีความเป็นไปได้ ก็โยงไปหาเรื่องแรกที่อาตมาพูดไงว่าประเทศชาติบ้านเมืองใดก็ตามถ้าระบบการศึกษาไม่เข้มแข็ง
คนจะเป็นอย่างนี้
คนจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ความผิดของคนไทยไม่ใช่ความผิดของคนที่นับถือจตุคามรามเทพ
ครับ
ถ้าเรามองย้อนไปตามเหตุตามปัจจัยเราก็จะเห็นชัดว่าเอาเข้าจริงไม่ใช่คนแขวนจตุคามรามเทพเท่านั้นตกเป็นเหยื่อของบริโภคนิยมสังคมไทยทั้งระบบ
ครับ ผมก็อาจจะ
ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันเลย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เราก็ตกเป็นเหยื่อด้วยอาตมาก็ตกเป็นเหยื่อด้วยได้ถูกพ่วงเข้าไปในกระแสหมด
ครับ
ถ้าเราไม่รู้สึกตัวเนี่ย เราไม่มีใครมองใครเพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาจึงบอกว่านอกจากสังคมไทยเนี่ยขาดสภาพคล่องทางการเงิน แล้วก็หันไปพึ่งจตุคามรามเทพแล้วก็บอกท่านว่าอยากพึ่งท่านจริงๆเนี่ยถือว่าท่านเป็นทางผ่านไปสู่เงินอีกทีหนึ่ง อาตมาถึงบอกไงว่าองค์จตุคามรามเทพก็ถูกหลอกด้วย เขาไม่ได้นับถือท่านในฐานะสรณะที่พึ่งทางใจ
อืม
แต่นับถือในฐานะเป็นพระที่นั่งแห่งโอกาส ที่จะเดินก็ไปสู่ความร่ำรวยเท่านั้น
อืม
เหมือนกับอภินิหารที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของแต่ละคน
ครับ
เจริญพร นอกจากจะขาดสรณะที่พึ่งแล้วเนี่ยหรือขาดสภาพคล่องทางการเงินและสังคมไทยขาดอะไรอีก ในฐานะของนักวิชาการอาตมาอยากจะวิเคราะห์ว่าสังคมไทยขาดความรู้
ครับ
ขาดความรู้สึก ขาดจิตสำนึกสาธารณะ ขาดปัญญาที่เป็นกลาง ใช่ไหมเมื่อกี้คุณสัญญาถามอาตมาว่าเอ๊ะเราเป็นศาสนาของการพึ่งตัวเองเนี่ย แล้วทำไมตอนนี้เราไปพึ่งคนอื่นหมดเลย อาตมาอยากจะบอกว่านิสัยการพึ่งเทพเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นตอนจตุคามรามเทพมา สังคมไทยเป็นสังคมกบเลือกนายมาโดยตลอด เราอยากจะได้นายกคนนั้นอยากจะได้นายกคนนี้อยากจะได้อัศวินมาโดยตลอดใช่ไหม
เขาว่ามีมาก่อนพุทธศาสนาครับการพึ่งคนอื่นเนี่ย
เจริญพรเจริญพร
ครับ
นี่คือสภาพจิตใจมนุษย์ของมนุษยชาติทั่วโลกเลยในยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็เป็นอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะดูดูสภาพของสังคมไทยว่าวุฒิภาวะทางปัญญาของสังคมไทยอยู่ขนาดไหน
ครับผม
ให้ดูสภาพสังคม คือสังคมไหนก็ตามที่มีเทพมากๆสังคมนั้นมีภูมิปัญญาอยู่ในระดับยุคก่อนประวัติศาสตร์
ครับสมัยไหว้ไหว้ต้นไม้ไหว้ก้อนหิน
เจริญพรสังคมไหนมีเทพน้อยๆสังคมนั้นเนี่ยเข้าสู่ยุควิทยาศาสตร์ สังคมไหนไม่มีเทพเลย มีแต่การพึ่งตัวเองเพราะเชื่อมั่นในศักยภาพทางสติปัญญาของมนุษย์นั้นเป็นสังคมของพระพุทธศาสนาที่แท้ ดังนั้นตอนนี้เรามองสังคมไทยออกใช่ไหมว่าวิวัฒนาการทางปัญญาอยู่ขั้นไหน
ครับครับผม
นี่คือขาดความรู้นะ
กราบเรียนถามพระอาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับจตุคามก็คือมีคนบอกว่าหนึ่งสร้างกระแสเศรษฐกิจที่ดีเงินสะพัดสองหมื่นกว่าล้านสองคือท่านก็เป็นเทวดาบางอันบางบางข่าวบอกว่าท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์
บอกเป็นพระโพธิสัตว์ใช่ครับ
งั้นเราก็ไหว้ได้ท่านก็คุ้มครองท่านก็ดูแลได้อย่างนั้นยังไงครับ
เอาเรื่องแรกก่อน
ครับ
ครับ
คือกระแสจตุคามรามเทพ fever นะ
ครับผม
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดสภาพคล่องทางการเงินมหาศาลสองหมื่นกว่าล้าน
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แต่คำถามก็คือว่าถ้าวันหนึ่งกระแสนี้ลงล่ะ
อืม
เราจะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่ง
อืม
ถ้าเราฝากเศรษฐกิจของประเทศชาติบ้านเมืองไว้กับเทพกับคุณวิเศษเวชใสซึ่ง จะแสดงปาฏิหาริย์เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้
ครับ
อาตมาถามว่าแล้วเราเนี่ย
ไม่มีหลักประกัน
ไม่มีหลักประกันอะไรเลยเราบริหารประเทศชาติบ้านเมืองกันยังไงคุณไม่ใช้แล้วหรือความรู้ที่เรียนมา
อ้าวแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าการสร้างจตุคามก็ทำมาซึ่งรายได้และรายได้รายได้ส่วนหนึ่งก็นำไปสร้างโรงเรียนไปพัฒนาการศึกษา
สร้างวัด
เจริญพร
ก็กลายเป็น ความรู้หรือเป็น
เป็นเป็นสิ่งที่ดีว่างั้น
เป็นสิ่งที่เราสามารถยึดติดและยั่งยืนครับ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาตมาไม่ได้แอนตี้หรือต่อต้านจตุคามอาตมากำลังพูดถึงหลักการความรู้
ครับ
ครั้งหนึ่งมีพระรูปหนึ่งเนี่ยเป็นช่างตัดผมเก่ามาบวชพอรู้ว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จมาท่านออกไปรับจ้างตัดผมได้เงินได้ทองมามากมาย
ครับ
ไปซื้อข้าวปลาอาหารมาทำกับข้าวอย่างดีปรุงอย่างอร่อยเลยนะเพราะเป็นพ่อครัวเก่าด้วยไปถวายพุทธเจ้า พุทธเจ้าถามว่าเธอได้อาหารมายังไงพระรูปนั้นก็กราบบังคมทูลว่าบอกว่ากระหม่อมไปรับจ้างตัดผม
ครับ
ครับ
พุทธเจ้าก็ถามว่าทั้งทั้งที่เป็นพระใช่ไหม
อืม
ก็ยอมรับว่า
ทั้งทั้งที่เป็นพระ
ทั้งทั้งที่เป็นพระขอรับเป็นความจริงพุทธเจ้าบอกว่าเอาอาหารของเธอไปเก็บ สิ่งที่เธอทำมาให้ฉันถึงแม้จะเป็นอาหารที่ประณีตที่สุดแต่ถ้ามาด้วยวิธีการที่ไม่ชอบธรรมฉันไม่รับ
อื
อืม
ม
นี่คือหลักการของพระพุทธศาสนา
ครับผม
ไม่ว่าจตุคามรามเทพจะทำเงินทำทองให้ให้สังคมไทยขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้ามันเกิดขึ้นโดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องพระพุทธศาสนาไม่เห็นด้วย
ครับ
อาตมาไม่ได้บอกว่าอาตมาไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
อาตมาบอกว่าพระพุทธศาสนาไม่เห็นด้วย
ครับ
ต่อไปถ้าเรายอมรับมาตรฐานอย่างนี้ได้เนี่ยต่อไปคุณไปฆ่าคนสิ
เราได้เงิน
ได้เงินมาสิบล้านเอาไปสร้างโบสถ์ห้าล้านแล้วคุณก็เดินสง่าผ่าเผยแล้วผมทำประโยชน์นะครับท่าน
ครับ
เราจะยอมรับมาตรฐานอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็เข้าไปปรัชญาเดิมที่มีคนพูดเอาไว้ว่าแมวไม่ว่าจะสีอะไรก็ตาม
จับหนูให้ได้เถอะ
ถ้าจับหนูเป็นก็ใช้ได้
ครับ
อันนี้หมายความว่าทำยังไงก็ตามให้เรามุ่งเข้าสู่ความร่ำรวยโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงวิธีการ
ครับ
ซึ่งประเทศไทยล้มเหลวเพราะคำพูดแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เรายังจะกลับไปใช้คำพูดแบบนี้หรือระบบความคิดระบบความเชื่อแบบนี้กันอีกไหม เพราะฉะนั้นที่เราล้มก็เพราะว่าอะไรเราใช้ทฤษฎีแมวจับหนูนั่นแหละ
ครับ
สีอะไรไม่สำคัญขอให้จับหนูได้
ผู้นำจีนพูดไว้
ผู้นำจีนพูดเอาไว้ใช่ไหม
อดีตครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแนวคิดนี้ก็เป็นแนวคิดเดียวกันเราล้มมาแล้วเพราะแนวคิดอย่างนี้คุณจะใช้แนวคิดอย่างนี้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองแล้วให้เป็นกระแสหลักของสังคมต่อไปไหมอาตมาไม่ตอบนะ คนไทยช่วยกันตอบ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเทพ
ครับ
มีคนถามมากว่าเอ๊ะจตุคามรามเทพท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์เราก็ไหว้พระโพธิสัตว์ได้นะ
ครับผม
อาตมาอยากจะพูดอย่างนี้ว่าโบราณอาจารย์ท่านฉลาดมาก ท่านสร้างพระบรมธาตุขึ้นมาแล้วสร้างเทพอยู่ที่อยู่ที่ฐานหรือเชิงบันไดของขึ้นพระธาตุ
ครับ
อันนี้คือท่านเข้าใจว่าเทพถึงยังไงต้องรับใช้ธรรม
ครับ
เทพต้องรับใช้ธรรมไม่ใช่ไปดึงดึงดึงคนจากธรรมมาสยบเทพ พระพุทธเจ้าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อดึงมนุษย์ จากเทพกลับมาสู่ธรรม ตอนนี้สังคมไทยทั้งระบบกำลังใช้เวลาทั้งหมดและดึงคนจากธรรมกลับไปสยบเทพอีกแล้ว
จริงๆเทพรับใช้ธรรม
เทพต้องรับใช้ธรรม
เออมันกลับกัน
ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะเพราะอะไรเพราะพระโพธิสัตว์เนี่ย พระโพธิสัตว์คือใครก็คือบุคคลที่อยู่ในช่วงของการบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะบรรลุพุทธภาวะเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
ครับผม
เอาเข้าจริงพระโพธิสัตว์ก็เปรียบเสมือนกับนักศึกษาที่มาลงทะเบียนเรียนวิชาความเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
ท่านยังเรียนไม่จบ
ครับ
ครับผม
ท่านยังเป็นที่พึ่งให้ใครไม่ได้
ครับ
ท่านเป็นที่พึ่งของตัวเองยังไม่สมบูรณ์เลย แต่ตอนนี้เราคนไทยกำลังยกเอาพระโพธิสัตว์เป็นที่พึ่งแล้วก็ไม่ไม่มองไม่เห็นพระพุทธเจ้าแล้ว
ลืมคนที่จบแล้วคืออาจารย์
เจริญพร
ไปพึ่งนักศึกษาฝึกงาน
ถูกต้อง
พูดง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหมฮะ
อาตมาขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จแปรพระราชฐานไปต่างจังหวัด
ครับผม
ครับ
มีการแห่พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์
ครับ
แห่ไปเสร็จแล้วถึงเวลาในหลวงจะเสด็จไปจุดธูปจุดเทียน พระองค์มองไปที่โต๊ะหมู่บูชาไม่มีพระพุทธเจ้า
ครับ
แต่มีพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ตั้งแทน
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่ห้าถามว่าพระพุทธเจ้าไปไหน
ครับ
ชาวบ้านกราบบังคมทูลบอกว่าวันนี้เราสมโภชพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์จึงไม่เอาพระพุทธรูปมา
อืม
ในหลวงรัชกาลที่ห้าตรัสวรรคทองในประวัติศาสตร์ซึ่งบันทึกไว้ในจดหมายเหตุราชกิจรายวัน
ครับ
พระองค์ท่านบอกว่าฉันมาร่วมงานก็เพราะอนุโลมตามใจชาวบ้าน
ครับ
แต่ถึงเวลาฉันจะไหว้พระฉันต้องไหว้พระพุทธเจ้าซึ่งตรัสรู้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ว่าเป็นสรณะที่พึ่งได้จริงๆไม่ใช่ไหว้พระโพธิสัตว์
อืม
ซึ่งยังอยู่ในช่วงที่เรียนรู้จะเป็นพระพุทธเจ้ายังไม่บรรลุและยังมาไม่ถึงยังเป็นเรื่องอนาคต
อืม
เพราะฉะนั้นไปเอาพระพุทธรูปมา
อ๋อ
ข้าราชบริพารต้องไปเอาพระพุทธรูปมาให้ในหลวงรัชกาลที่ห้ากราบ
ครับ
อันนี้คือท่าทีของปัญญาชนชาวพุทธที่รู้ว่าอะไรควรกราบอะไรไม่ควรกราบอะไรคือสิ่งที่พึ่งได้และอะไรคือสิ่งที่พึ่งไม่ได้ เห็นไหม
ครับผม สุดท้ายครับพระอาจารย์ครับ
ชัดเจน
เราในฐานะชาวพุทธเราควรจะนับถือจตุคามรามเทพอย่างไรเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ครับ
ก็อย่างที่บอกแต่ต้นว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปตำหนิคนที่นับถือจตุคามรามเทพอยู่แล้ว
ครับผม
แต่เราเรียนรู้ได้ว่าถ้าท่านเป็นเทพ เราก็